ครับ สวัสดีครับ ผมจารึกจาก Ford Autocar Thailand นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Ford Ranger XLT นะครับผม ตัวนี้ XLT ตัวนี้นะครับ มีการแต่งที่สไตล์ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เหมือนใครยังไงนะครับผม เราจะมีนะครับชุดโครเมียมนะครับ กระจังหน้านะครับ ดูโดดเด่นนะครับผม ตามสไตล์ลูกค้านะครับผม วันนี้นะครับให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ บางครั้งนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับ การแต่งนะครับที่แต่งแบบจัดเต็มนะครับ แต่งแบบโอ้โหสภาพนี่สวยๆหลายๆคันนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับแต่งขนาดไหนนะครับ มาดูที่ช่องผมได้นะครับ กดเข้าไปที่ติดตามนะหรือกดเข้าไปที่ช่องด้านล่างนะครับ ผมกดเข้าไปดูที่ช่องนะครับ มีรถหลากหลายให้เลือกนะครับ ให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Ford นะครับ หรือเพื่อนๆที่ชอบ Ford นะครับ แต่งแบบนู้นแบบนี้นะครับ มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ว่าอยากแต่งแบบไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับ ณ วันนี้นะครับ จะพามาดูเจ้า Ford Ranger XLT ตัวนี้นะครับ ตามสไตล์สีดำนะครับผม แล้วก็ใส่กระจังหน้าม้าเงินนะครับผม แล้วก็โครเมียมด้วยนะครับ ชุดโครเมียมเงินรอบ ตรงกระจังหน้านะครับผม ตรงขอบนะครับคันนี้นะครับสวยโดดเด่นนะครับ โดดเด่นในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ บางบางครั้งเราไปเห็นที่สไตล์ที่เออมันเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ผมรับรองว่าไม่เหมือนใครนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับ เป็นทรงสูงนะครับ เลือกได้นะครับ จะเอาทรง วี หนึ่ง นะครับ หรือว่าทรงสูงนะครับ เลือกได้หมดนะครับ แต่คันนี้นะครับจะจัดเป็นทรงสูงลูกค้าอยากได้แบบรูปแรดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระเอกของเรานะครับ ก็คือ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นม้าเงินนะครับ แล้วก็ขอบเป็น ชุบโครเมียมนะครับ ผม standard มาจากโรงงานนะครับ มีคำว่า Ranger นะครับ เป็นตัวสีแดงที่เราเห็นกันนะครับ ตัวนี้นะครับใส่คิ้วล้อนะครับ มาที่คิ้วล้อนะครับ จะใส่คิ้วล้อตัวนี้หกนิ้วแบบมีหมุดนะครับคันนี้นะครับ หกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ มันจะเข้ากับตัว ล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นแม็กแม็กขอบสิบหกนะครับ หน้ายางนะครับสองหกห้านะครับ แล้วก็แก้มยางนะครับทับเจ็ดสิบนะครับ เข้ารูปนะครับ เข้าทรงกันนะครับ ตัวนี้ XLT ครับลืมบอกไปนะครับ จะมีไฟตัดหมอกนะครับ เปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดไฟ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ให้ความเป็นดุดันหรูหรานะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง คิ้วกันสาดนะครับตัวนี้จะทำแบบหนานะครับตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ ชุดครอบนะครับ สีดำนะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับตัดนะครับ ชุดครอบทุกอย่างนะครับเราจะทำชุดครอบเป็นสีดำด้านนะครับตัดนะครับตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะครับ ราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน มาตรฐาน standard นะครับของ Ranger นะครับ ก็คือนะครับ roll bar นะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับ แล้วคันนี้นะครับ คันนี้เราใช้กันชนเดิมอยู่นะครับตัวนี้นะ concept คือว่าอ่าเป็นสี โครเมียมตัดนะครับเป็นสีโครเมียมตัดนะครับ ตัดกับรถสีดำนะครับ ดูสวยงามนะคันนี้นะครับอันนี้นะครับแม็กนะครับเป็นแม็กยาชินะครับ ยางแม็กซิสนะครับผมเลือกยางได้ครับเลือกแม็กได้นะครับมีหลากหลากหลายแบบนะครับถ้าลูกค้าจะติดสติ๊กเกอร์ก็ได้นะครับแต่คันนี้เราไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังนะครับมีดาบหลัง มีดาบหลังนะครับเบ้ามือจับนะครับนะครับรุ่น XLT นะครับตัวนี้นะครับจะมีรูจะมีเซ็นเซอร์นะครับที่กันชนนะครับบอกระยะ เตือนด้วยเสียงนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับด้านในนะครับก็ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับบางคนใหญ่ไม่รู้นะครับ XLT ด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงนะครับเป็น standard นะครับหน้าจอนะครับหน้าจอ SYNC นะครับ เป็น หน้าจอเมนูสัมผัสนะครับ สวยงามนะครับหรูหรานะครับ XLT คันนี้นะครับภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ ของ Ford Ranger นะครับก็ที่รู้ๆกันนะครับใหญ่อยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาเจอการตกแต่งที่ถูกใจนะครับ สวยนะครับสวยใหญ่เลยนะครับสวยไปใหญ่เลย ผมจะให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับตอนนี้นะครับเป็นจุดส่งมอบนะครับส่งมอบลูกค้านะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับเลยถือโอกาสนะครับจะมารีวิวก่อนนะครับอาจจะสั้นๆนะครับเพราะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าช่างทำงานอยู่นะครับ กดติดตามนะครับ หรือว่าโทรมาติดต่อได้นะครับที่ช่องผมได้เลยนะครับผมหรือว่าแอดไลน์นะครับ โทรมาหากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอเวลาแค่นี้นะครับเพราะว่าร้อนเหลือเกินนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ